วันนี้มา ถ่ายทอดวิธีการก่อนะครับ แล้วก็ปั่นฉาบไปในตัว อันนี้เป็น มือใหม่ทั้งนั้นเลยที่ผมให้ทำวันนี้ครับผม <laughs> ฮ่า เสร็จแล้ว5ชั้นผ่านไป อันนี้ปั่นเนียนปั่นเนียนเก็บงานครับ
เห็นหางแหลมๆใครวิ่งผ่านไปวะ ไอ้เป๋เหรอ
ใช่ครับ นี่ครับ อันนี้มือใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย ไม่เคยทำมาก่อนนะผมบอกก่อน อันนี้สำหรับไม่เคยทำไม่มีใครเคยทำเลย มีแค่บอกว่าสอนแบบนี้แบบนี้นะครับอะไรเงี้ย แต่ก็ทำกันได้ทำได้ทำง่ายทำได้ทุกคนครับ สนใจก็ มาครับ ติดตามสอนฟรี อยากเรียนรู้ก็มาครับ ถ่ายทอดฟรีสอนฟรี <coughs> นี่ อันนี้คือปั่นนะครับ